ปัญหาของทุกคนตอนนี้คือเหนื่อยเร็ว เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ เราจะต้องเพิ่มความอึด ต่อไป จะเป็นการเต้นแอโรบิก ท่าแรก ฟาโรลงทัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าต่อไป หนุมานถล่มลงกา เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ย ไม่ทันไร มามา เอ้าที่เหลือ เต้น หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม สองพัน
เซอร์ลอฟนี่เก่งเนอะ อย่างนี้ถ้าเดินซอยเปลี่ยวๆคนเดียวเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวใครเลยล่ะสิ
โอ้ย อย่างผมอะสบาย ไม่ต้องถึงสิบวิ แค่สบตานะ ลงไปนอนกองหมด จิตสังหาร รู้จักปะ
อู้ อย่างเนี้ยนะ ถ้ามีเซอร์รอฟประจำทุกซอย บ้านเมืองปลอดภัยแย่แน่เลย
ในเมื่อมันเป็นแบบนั้นไม่ได้ก็ป้องกันไว้ดีกว่าไหม อย่างเช่นสำรวจซอยไหนที่มันอันตราย
ดีครับ ถ้าผมโดนแบบคุณแม็กกุ่งนะครับ ผมคงไม่รอดเหมือนกันครับ
งั้นไปกันเลย
สิบ ซอยอันตราย ใครจะเป็นรายต่อไป ทางสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Traffic Pro คลื่นเพื่อข่าวสารความปลอดภัยและจราจร กองตำรวจสื่อสาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงการจัดอันดับ สิบ สุดยอด ซอยอันตราย โดยนำข้อมูลจากสถิติ คดีอาชญากรรม การรับแจ้งเหตุผ่านทางสถานี และรับเรื่องรู้เรื่องร้องเรียนจากประชาชน มาใช้ในการจัดอันดับว่ามีซอยไหนบ้าง โดยค่ำคืนนี้เราจะตามทีมตำรวจสายตรวจของกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ไปสำรวจ สิบ ซอยอันตรายดังกล่าวกันว่าจะน่ากลัวจริงหรือไม่ ที่แรกที่เราออกตรวจคือ ซอยวิภาวดี หกสิบสี่ เขตหลักสี่ มีหมู่บ้านจินตลาโครงการสี่ตั้งอยู่ ซอยใหญ่ที่เข้ามานั้นกว้างและมีร้านค้าเปิดอยู่เยอะ จึงดูปลอดภัย แต่พอเข้ามาถึงซอยย่อยจริงๆ ก็เริ่มจะดูเปลี่ยวและรกร้าง ซอยนี้มักจะได้รับแจ้งว่ามีการฉกชิงวิ่งราวในยามวิกาลเกิดขึ้นเป็นประจำครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อกันที่ซอยวัดมะกอก ถนนลาดวิถี ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จากปากคำของเจ้าหน้าที่นั้นบอกว่าในบริเวณวัดที่มืดเปลี่ยวนั้น มักจะมีการส่งยาเสพติดกันบ่อยๆครับ อีกทั้งมีปัญหาอันธพาล กลางคืนชาวบ้านไม่กล้าก้าวเท้าออกจากบ้าน เพราะกลัวว่าไม่ถูกปล้นจี้ก็อาจจะถูกทำร้ายทางเพศได้ แล้วเราก็แล่นต่อไปยังฝั่งธนบุรีกัน เริ่มกันที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบเก้า เขตบางพลัด เป็นจุดที่นัดพบส่งยาเสพติด ช่วงกลางคืนจะเต็มไปด้วยกลุ่มวัยรุ่นนั่งมั่วสุมอยู่ภายใน ช่วงที่เราออกสำรวจนั้นเป็นช่วงที่ประมาณเที่ยงคืน ก็พบชายสองคนนั่งอยู่หัวมุมตรอก จึงถูกเจ้าหน้าที่ลงไปสอบสวน ได้ความว่าเป็นคนขายยา แต่ขายยาดองนะครับ ซึ่งปิดร้านแล้ว แต่ก็ยังนั่งกันอยู่ดี จึงถูกตักเตือนให้รีบกลับบ้านไปตามระเบียบ ซอยวิมุตตยาราม หรือซอยจรัญสนิทวงศ์ เก้าสิบแปด เขตบางพลัดเช่นกัน ก็เป็นอีกซอยหนึ่งที่เปลี่ยวมาก จากข้อมูลบอกว่าเป็นซอยที่นักเลงใช้เป็นจุดนัดหมาย มาพบปะเพื่อปะทะกำลังกันอยู่เป็นประจำ แต่วันนี้เรามานั่งกับรถสายตรวจ คงไม่มีใครกล้ามาปะทะกันอยู่แล้ว และต่อกันที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ สามสิบเจ็ด เขตบางกอกน้อย เป็นแหล่งมั่วสุมของมิจฉาชีพ งัดรถ และลวนลามสตรีเพศ ลำดับต่อมาคือซอยสวนผัก สิบเอ็ด เขตตลิ่งชัน เป็นซอยแยกจากถนนสวนผัก ชุมชนใหญ่ย่านชานเมือง กลางคืนมักจะเปี่ยว มีการจี้ปล้นกันบ่อยครั้ง ซอยเจริญนคร ยี่สิบสาม หรือซอยอู่ใหม่ เขตคลองสาน ที่มักมีเหตุแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมเป็นประจำ เป็นซอยเล็กที่รถเข้าไปไม่ได้ รถจึงออกเดินสำรวจเท้าเปล่ากัน แต่คงไม่กล้าแน่ๆ ถ้าไม่มีพี่ๆเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย หลังจากนี้นะครับ ก็เป็นคราวที่ทีมงานต้องลงมือสำรวจกันเองแล้ว เพราะอยู่นอกพื้นที่ของพี่ๆสายตรวจที่เขารับผิดชอบ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ซอยแรกที่เราเข้าไปกันนั้นคือซอยลาดพร้าว ยี่สิบเอ็ด เขตจตุจักร เป็นซอยที่มีความลึกประมาณ ห้าร้อย เมตร มีพงหญ้ารก ทางเปลี่ยว มีคดีวิ่งราว ปล้นทรัพย์ และทำร้ายร่างกาย จนถึงขั้นเสียชีวิตมาแล้ว ต่อไปก็เป็นซอยร่วมรักษาเขตห้วยขวาง ซึ่งเราใช้ซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบหก ในการเข้าไปในตัวซอยร่วมรักษา ซอยนี้เป็นแหล่งซื้อขายยาเสพติดที่ขึ้นชื่อมานานนับ สิบ ปี ซึ่งในซอยนี้ทีมงานถึงรู้สึกว่าพอไม่ได้มากับสายตรวจแล้ว ความน่ากลัวนั้นก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยครับ และจุดหมายสุดท้ายของเราก็คือ ซอยภิรมย์ เขตสัมพันธวงศ์ในย่านเยาวราช เป็นซอยแยกจากถนนทรงวาด มีวัยรุ่นติดยาเข้าไปมั่วสุมกันทุกวัน ซอยนี้รถสามารถเข้าได้แค่ไม่กี่เมตร แล้วถึงจะมีสะพานเดินข้ามไปชุมชนข้างหลัง เนื่องจากพื้นที่หลังสะพานนั้นมืดมาก ทีมงานไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำได้ จึงขอยุติการสำรวจซอยอันตรายในค่ำคืนนี้ลง จากการสำรวจเราจึงพบได้ว่าซอยอันตรายทั้งสิบซอยนี้มีจุดร่วมกันอยู่ที่ความเปลี่ยว มักจะเป็นซอยที่มีซอยย่อยๆเยอะ ที่บางซอยย่อยนั้นมืดไม่มีไฟส่องเลย จึงเหมาะที่จะเกิดอาชญากรรม อีกทั้งง่ายต่อการหลบหนี เพราะมีซอยทะลุมากมาย และจากที่เราตระเวนสำรวจกันในคืนนี้ ลักษณะซอยที่เห็นด้วยตาเปล่าก็จัดว่าอันตรายจริงๆ เราจึงอยากขอเตือนผู้บริโภคว่า แม้ว่าบ้านจะไม่ได้อยู่ในซอยเหล่านี้ก็ตาม อาชญากรรมบ้านเราทุกวันนี้เกิดขึ้นได้ไม่เลือกซอยเหมือนกัน จำคาถาแห่งความปลอดภัยให้ขึ้นใจว่า ไม่ประมาทปลอดภัยไว้ก่อน
นี่คือการสำรวจซอยอันตรายในค่ำคืนนี้ของเรานะครับ เดินทางก็ระวังตัวหน่อยนะครับ ผู้บริโภคทุกท่าน ฮะ ฮะ เสียงอะไรน่ะ
เฮ้ย
ฮะ ปีศาจหมึกแดง
ไอ้พวกเจ้าสมาพันธ์หน้าโง่ตกใจละเซ วันนี้แหละที่พวกเจ้าเนี่ยจะต้องถูกชิม
พวกแกเป็นพวกเดียวกับผู้ที่ทำลายฐานเราใช่ไหม พวกแกทำไปทำไม
เพราะว่าท่านผู้นำของข้าเนี่ยต้องการจะขัดขวางการช่วยผู้บริโภคของพวกเจ้านั่นไงล่ะ
หัวหน้าครับ ทำยังไงดีครับ
กิว ลุย ไม่เป็นไร ถ้าฝ่ายธรรมะเขาเรียกว่าสามัคคีสู้ เอ้า ไป
เฮ้ย เจะพวกกระจอกท้าปลาหมึกลุยสวน
กิว เป็นไรไหม กิว กิว ทำใจดีๆไว้ กิว
แกน่ะ ต้องมาเจอกับข้า
หน้าไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าปลาหมึกลุยสวนเต็มกำลัง
เฮ้ย
ทุกอย่างในโลกนี้มีจุดอ่อนของมัน เซอร์รอฟอย่าลืมว่ามันเป็นปลา
วาโรลงทัน ท้าย ธรรมะก็ต้องชนะอธรรม
ดีนะครับเนี่ยที่มีเซอร์ลอฟอยู่แล้วผู้บริโภคธรรมดาธรรมดาเขาจะทำยังไงกันครับเนี่ย
อ้าวไม่ยากเลยเราก็สอนวิธีป้องกันตัวเบื้องต้นให้เขาสิ
ให้ผมสอนไหมครับหัวหน้า
ไม่ต้องไม่ต้องนายมันเก่งเกินไปแล้วไปฟังมาตรการป้องกันการเกิดเหตุร้ายในจุดอันตรายดีกว่า อ้าวพร้อมแล้วลุย